วันนี้ไม่ได้มาทำอาหารนะคะ แต่จะให้แลหนม ขนมฟินนะคะ ขนมอร่อยอร่อยสัญชาติฟินนะคะ เขาเรียกว่าขนม Korvapuusti นะคะ Korva หมายถึงรูหูใบหูนั่นเองค่ะ Puusti ก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าเรียกว่าขนมที่ว่า เหมือน ใบหูก็แล้วกันนะคะ ก็ จะม้วนๆกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ข้างบนมีน้ำตาลโรยนะคะ แล้วก็จะหอมๆมีกลิ่น เขาเรียกว่าอะไรอบเชยนะคะ กินกับกาแฟนะคะ คืออร่อยมากอะค่ะ คือคนฟินเขาก็กัดกินเลยนะ แต่พี่อะพี่ไทยก็คือจะต้อง อร่อยค่ะ ถ้าคุณรู้จักแล้วจะหลงรักฟินแลนด์ค่ะ ฟินแลนด์นี่เบเกอรี่ถือเป็นอันดับหนึ่งนะคะ คือกินมาเยอะแล้ว Finnish bakery หรือว่าเรียกขนมพวกนี้นะคะ ภาษาฟินเขาเรียกว่า pulla เหมือนกับว่า ทุกชนิดอะทุกชนิด จะเรียกว่า pulla แต่ว่า pulla แบบไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อันนี้ Korvapuusti ค่ะ ถ้ามาฟินจะต้อง กินอันนี้ <laughs> ถึงจะเป็น หนึ่งใน signature ของเบเกอรี่ฟินนะคะ ไหนๆก็ไหนๆละ กินแบบปาท่องโก๋มาเลยค่ะ อร่อย